กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานมาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายไร่ค่ะ คุณยายไร่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นหลานชายค่ะ ที่ตุยไปแล้วค่ะ เพิ่นให้นับธาตุค่ะ ในความฝัน คุณยายไร่ได้ไปนับค่ะ ได้ไปนับ แล้วก็มีคนบอกให้คุณยายเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เพิ่มขึ้นอีก สิเป็นแนวทางตัวใดค่ะ กลับไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กับแนวทางความฝันของคุณยายไร่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายค่ะ ก็มีภาระแบบหนักเนาะที่ญาติพี่น้องตุยไป
อืม
บ่ได้มาเอาคลิป แต่ว่าก็แล้วการแล้วงานพอดี
แล้วพอดียังหลายมื้อเติบ
ค่ะ ค่ะ คุณยายฝันจังได
โอ้ก็ฝันน่ะเนาะฝันว่าหลานมาหาเนาะอืมฝันอันผู้เพิ่นเสียโตไปแล้วล่ะเออมาหาเพิ่นอยู่โรงพยาบาลบัดนี้แม่ใหญ่ก็ว้าเพิ่นเป็นแห้งบ่มาฮอดมาทางใดล่ะข้อยมาแล้วเพิ่นว่ามึงเซาแล้วบ่เซาแล้วเพิ่นว่าไปนั่งเจ้าคออยู่เลยเว้ยเออบัดยามมื้อเช้ามาเพิ่นเป็นแห้งปั๊มหัวใจติละบาดนี้มาปั๊มหัวใจตามความแม่ใหญ่ฝัน ติฮอดประมาณตี
ค่ะ
2ก็เบิด เออเพิ่นเบิด เสียชีวิต
ค่ะ
โอ้ว่ามาบอกตัวนี่มาบอกแม่ใหญ่เออ
แบบว่ามาสั่งจังซี่บ่
มาสั่งมามีมื้อคืนฝันอีกจังซี่เด้อต่อเลย
ค่ะ
ฝันว่าเรือนเพิ่นอยู่เนาะกดว่ามีคนไปนับเพิ่นอยู่ธาตุเพิ่นอยู่นั่นล่ะเออเอากระดูกเขาธาตุเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
นับได้ห่วย ผู้หนึ่งว่าเพิ่มขึ้นบ่ได้บ่เพิ่นว่า นับได้เท่าใดได้เท่านั้นเท่านี้แม่ใหญ่ว่านะ
ค่ะ
เออ เพิ่มขึ้นอีกบ่ได้บ่เพิ่นว่าเทิงหมู่ว่าเพิ่มก็เพิ่มตัวแม่ใหญ่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็สิมาบอกเลขแม่ใหญ่บ่จัก
ค่ะ
ผู้เพิ่นเสียโตนี่ล่ะ
ค่ะเพิ่นให้เพิ่มขึ้น
เออ เพิ่นให้เพิ่มอีกขึ้นอีกโตหนึ่งเพิ่นว่า
แม่
แล้ว
แม่ใหญ่เองบ่ผู้เป็นผู้ไปนับ
แม่ใหญ่เองเนี่ยเป็นผู้ไปนับก็มาฝันในคืนนี้คืนนี้ฝันว่าห่วยคันนับได้เท่านั้น
ค่ะ
เพิ่มขึ้นอีกแน่เป็นหยังมีคนเว้านำแม่ใหญ่สวนแม่ใหญ่นะ
ค่ะ
เพิ่มก็เพิ่มตัวแม่ใหญ่ก็เลยว่าซี่เออ
ค่ะ
บัดไปมาแล้วบัดเออ ไปมาโอ้กูนับอันธาตุเพิ่นนั่นมันแม่นคือความผันอยู่บ่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
เออแม่ใหญ่ก็ว่าได้เท่านั้นเนาะ
ค่ะ
บัดผู้อื่นว่าเพิ่มขึ้นอีกบ่ได้บ่ได้ ก็ได้ตัวแม่ใหญ่ก็เลยบอกของเขาจั่งซี้เออ
ค่ะ
แล้วหรือหมอเสียโตสิไปบอกเลขแม่ใหญ่บ่บอกก็ซ้ำบอกนั่นล่ะบ่ทันได้บอกดอกเลข
ค่ะ
อืม
แต่ว่านับนี่คุณยายนับนี่ได้เท่าไหร่
33
33
เพิ่ม34บ่ได้บ่มีผู้หนึ่งมาสอด
ค่ะ
เพิ่มก็เพิ่มทีละแม่ใหญ่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เออ
นับได้33
ได้33เพิ่นอยู่ละ
ผู้เว้านี่เป็นเสียงผู้ชายคือเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
เออเพิ่มขึ้นบ่ได้บ่บ่สิบ่ได้บ่แม่ใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ เพิ่มตัวใดเพิ่นบอกบ่
เอาไว้ก็34ที่เพิ่นให้เพิ่ม
เพิ่นเพิ่มให้ 34
เออเพิ่นบอก33นี่เด้นับได้ 33อืมซ้ำเพิ่นมาบอกเลขเด้นี่
ค่ะ 34หรือว่า43 4ก็ได้เนาะ
เออเพิ่นก็สิกลับเอาดอก
ค่ะ
ก็ว่า34นี่ล่ะ
34หรือว่า 43 เนาะ
นี่เลขเลขคนตายเด้อนี่เด้อ
เลขคนตุยเนาะ
เออเลขอันนี้บาทนี่เออ33 34บัดมัน 43ก็34เพิ่นว่าให้เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง
33 33 43 34
เออเพิ่นก็สิกลับเอาอยู่แล้วเอาเออ43 34เพิ่นก็กลับเอาเลยแล้วถ้าเฮาซื้อเฮาก็กลับเอาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า 33 นี่มันตายอยู่แล้ว
43 ให้เพิ่นกลับเอา 34จังซี่บ่
อืม
ค่ะ
มันตายอยู่แล้ว33นั่นแม่นบ่
ค่ะ แต่ว่ามีพี่น้องเคยถูกนำเพิ่นบ่
นะ มันก็ถือแล้วเนาะมื้อเพิ่นเสียโตนั่นก็อันพี่น้องทางไกลที่ละบ่อนเพิ่นไปอยู่ทำงอกทำงานพุ่นติล่ะเขาถือเบิดทุกคนจังได้มาหาหมออันนี้จังได้มีหมอกน้ำมันค่ารถค่าเรือมา
เพิ่นไปบอกทางไกลก่อน
เพิ่นไปบอกทางไกลก่อนทางไกลบ่ได้หยังมีจับบายแม่ใหญ่จับบายจนว่าทาแป้งแต่งโตเช็ดหน้าเช็ดตามาบอกเลขนี่เด้อเลขเอ้ยว่าบอกเพิ่น
ค่ะ
เออบัดสิบอกวันที่16บอกสิบอกตัวนี้บ่จักนี่
33 34เนาะ
เออบัดนี้เอาอยู่บ่อายุเพิ่น
อายุเพิ่นจักปี
40
โอ้
40ปีพอดี
อายุ40ปีเนาะ
เออเลขพาลงเพิ่นก็137
137
เออเอาลงลงเลย
137
เออบริเวณนั้นเลขเพิ่นนี่
ตัวนี้เป็นเลขฝาโลงเพิ่นเนาะ
เออ
อายุ40ปี เลขฝาโลง137แต่ว่า
137 คัน
ภาคอีสานเฮาหั้นเกี่ยวกับฝาโลงเนาะสิเบิ่งเนาะ
ฝาโลงภาคอีสานเฮาเกี่ยวกับฝาโลงอยู่
ค่ะถ้าคนเสียคนตุยนี่ก็สิเบิ่งฝาโลงว่าเลขฝาโลงตัวใดก็เว้าต่อกันไป
เออบาดนี้40อายุเพิ่น
ค่ะ เป็นอายุเนาะ
อายุ40พอดีปีนี้เออ คันเอาหนึ่งมักหนึ่งก็ 11 ก็ได้ มันก็มีหนึ่งอยู่แล้ว 137
137 แต่ว่า
เอา 11 ใส่ก็ได้ คัน
แต่ว่าคุณยายมัก 11 แต่ว่าก็บ่ได้เอาเข้าเนาะ
บ่ได้เอาเข้าแล้ว
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีหยังดอก เท่านี้แหละ มื้อแลงสิฝันใหม่
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีจ้า สุขๆ หมานๆ เด้อ ผู้ขาเอื้อยเลย
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่ 30 เนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะ 33 33 คุณยายไล่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นหลานที่ตุยไปแล้วค่ะ เพิ่นบอกให้ไปนับธาตุค่ะ ไปนับธาตุ คุณยายไล่นับได้ 33 ค่ะ มีผู้ฮ้องบอกอีกค่ะ เป็นผู้หญิง บอกว่าขึ้นอีกแน่ ได้บ่ เพิ่นว่าได้ คุณยายไล่ตีเป็น 3443 เพิ่นให้หมุนเอาค่ะ อายุของคนที่ตุยไปแล้วค่ะ 40 ปี เลขฝาโลงค่ะ เลขฝาโลง 137 ค่ะ 137 วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของคุณยายไล่ 30 เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ